ปัญหากุ๋ยเฉ่าที่เหอหมานรุนแรงนัก คนที่ใหญ่ที่สุดคือใคร คนที่อยู่เบื้องหลังคือใคร แต่ท่านทั้งสอง รู้ว่าพวกท่านไม่อยากสืบเหรอ
<laughs> แม่ทัพหนานถ้าไม่ได้ดื่มก็เมาแล้วเหรอ
<laughs> วันนี้เป็นงานเลี้ยงสหายเก่านะ ผู้ล่วงลับได้จากไปแล้วท่านแม่ทัพโปรดมองไปข้างหน้า ทนุถนอมคนข้างกายเถอะ
ญาติผู้พี่ ท่านอย่าทำให้คนอื่นลำบากใจ ความจริง ใต้เท้ากงเหย่ใต้เท้าถูเหมิน ก็แค่ฟังคำสั่งของผู้อื่นเท่านั้น มีหลายเรื่องที่ตัวเองตัดสินใจไม่ได้ พวกเรามีเรื่องสำคัญอะไรถามเจ้านายที่แท้จริงจะดีกว่า ใช่หรือไม่ เท่าแก่ม่อฉี หรือข้าควรเรียกว่าแม่นางม่อฉี เท่าแก่ม่อฉีละเอียดรอบคอบ กลับลืมแปลงโฉมที่มือ โอกาสสำคัญเช่นนี้ สตรีนางหนึ่งปลอมตัวเป็นนักดนตรีชาย นอกจากเท่าแก่ม่อฉีข้าคิดไม่ออกว่าจะเป็นใคร รวมกับที่ญาติผู้พี่เคยบอกว่าไม่เคยเห็นผู้นำตระกูลม่อฉี ข้าจึงเดาว่า หรือว่า ตัวตนที่แท้จริงของผู้นำตระกูลจะเป็นสตรี
เท่าแก่ซีสายตาเฉียบแหลม ไม่เจอกันไม่กี่วัน มีชีวิตชีวาขึ้นมากนะ
นางเป็นใคร นางเคยเจอข้าเมื่อไหร่
ผู้เจ้ารู้จักกันเหรอ
เท่าแก่ซีไม่เพียงแต่รู้จักกับเท่าแก่ม่อฉีและยังมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอีกด้วย
เป็นอะไรไปเท่าแก่ซี จำข้าไม่ได้แล้วเหรอ
ตกลงนางคือ
แหมแหมแหม โอ้เจ้าก็คือหมอหญิงที่รักษาไม่คิดเงินคนนั้น
นางนั่นเอง
เท่าแก่ตรวจสอบแล้วข้างนอกปลอดภัย
ท่านอยู่ฝ่ายไหนกันแน่
ข้ายังอยากถามท่านอยู่เลยหนานจี้เฟิง ท่านควบคุมการขนส่งทางน้ำไม่ใช่เหรอ เหตุใดเรือสำราญที่ข้าเช่าไว้กลับเป็นของตระกูลม่อฉี ท่านอยู่ฝ่ายไหนกันแน่
ท่านหมายความว่าอย่างไร
นี่ท่านโง่งมหรือว่าแกล้งโง่ เถ้าแก่ม่อฉีคนนี้ก็คือเจ้าของเรือสำราญที่ข้าเช่าไว้ ข้าคิดว่าเรือสำราญของเหอหมานทั้งหมด น่าจะอยู่ภายใต้ชื่อนางกระมัง
เมื่อครู่ท่าน เงียบอยู่ตั้งนาน คิดเรื่องนี้อยู่เหรอ
มีหน้าแหละ ที่แท้ ตั้งแต่วันแรกที่ข้ามายังเหอหมาน เถ้าแก่ม่อฉีก็จับตาดูข้าอย่างใกล้ชิดแล้ว
เท่าแก่ซีกล่าวเกินไปแล้ว มีแขกใหม่มาเหอหมาน ข้าต้องทำหน้าที่ของเจ้าบ้านให้ดีอยู่แล้ว เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าเท่าแก่ซีจะไม่เกรงใจพอความเห็นไม่ลงรอยก็ฆ่าคนของข้าสองคนและยังเผาที่นาข้าอีก
ล่วงเกินแล้ว
ผู้ไม่รู้ไม่มีความผิด ขอเพียง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม่ทัพหนาน กับเท่าแก่ซี ยอมร่วมใจกับพวกเรา ก็พอแล้ว
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ คิดจะสองใจ เกรงว่าคงยากแล้ว
เท่าแก่ซีเป็นคนฉลาด คนฉลาดคบหาสหาย ต้องมีความจริงใจ ข้าส่งคนไปจับตาดูเรือสำราญที่ท่านอยู่ พวกเขาบอกว่าผู้ติดตามของท่าน เรียกท่านว่าใต้เท้า ใต้เท้า ท่านเป็นใต้เท้าทางไหนเหรอ ฮะ หากใต้เท้าไม่เปิดเผยฐานะ เกรงว่าจะจบไม่สวยนะ
คนหนุ่มสาวในหมู่บ้านหลานหน้าที่ถูกพวกท่านไล่ออกไปเด็กที่ตายอย่างอนาถเหล่านั้น คนแก่ไร้ที่พึ่งพิง ท่านกล้าเปิดเผยตัวตนให้พวกเขารู้เหรอ เป็นแค่พวกพ่อค้าหน้าเลือดชั้นต่ำ ก็คู่ควรมาถามข้าเหรอ
ในเมื่อไม่ใช่สหาย วันนี้เจ้าก็คือคนตาย
เฮ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
ใต้เท้าทั้งสอง พวกท่านคิดว่าพวกท่านจะไปจากเหอหมานได้เหรอ
พวกเราไม่จำเป็นต้องออกไป เจ้าเข้าไปก็พอ
เจ้ากล้าดีอย่างไร ถึงกล้าลอบสังหารขุนนางในราชสำนัก
เจ้าหลอกข้า
ก็เหมือนกันนั่นแหละ ตระกูลม่อฉีใช้กุยเชาหาผลประโยชน์ข้าตรวจสอบและลงโทษตามกฎหมาย
ตายสินะ มีคนตายด้วยนะ
เพื่อปกป้องตัวเองม่อฉีซัดทอดถึงในอำเภอเหอหมาน
น่าจะเป็นเมื่อคืนนี้
ถูเหมิน ปลัดอำเภอกงเย
ทำแบบนั้นเหรอ โอ๊ยตาย
รับเงินสกปรก
ไม่อยากเชื่อเลย
แอบสนับสนุนตระกูลม่อฉีมาตลอด
ทำไมถึงเป็นคนแบบนั้นไปได้
ถูเหมินและกงเย ปฏิเสธไม่ยอมรับผิด
นั่นสิ
ม่อฉีโกรธมาก จึงฆ่าถูเหมินด้วยตนเอง ข้ารับคำสั่งจากโอรสสวรรค์ให้จับกุมม่อฉีและกงเยแล้ว รอวันไต่สวน
ดีดีดี ดี
ดีมากเลย
ดีเลยดี
ยอดเยี่ยมจริงๆ
พวกเขาวางอำนาจมาตั้งหลายปีไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องเสียเปรียบในอาณาเขตของตัวเอง
จวนแม่ทัพเป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างที่ท่านคาดการถูกข้าจัดการแล้วผู้หญิงกับแม่นางเหยียนล้วนปลอดภัยดีแต่เท้าแผนจับโจรต้องจับหัวหน้าก่อนของท่านช่างสุดยอดจริงๆ
น่าเสียดายที่หัวหน้าคนนี้ยังไม่ใช่หัวหน้าที่แท้จริง
ดอกไม้จ้าดอกไม้
ถือดีๆนะ
สวยจัง
ระวังหล่นล่ะ
เอ๊ะ เจียเยฮูหยินล่ะ
เอามาเลยเอามาเลย
พวกเราแยกกันหาเถอะ
ได้
ชาที่นี่ดีใช่ไหมล่ะ ข้าบอกแล้ว
เชิญท่าน
เจ้านะ เอานี้แหละ ดีแล้วดีแล้ว
ซักแล้วสีไม่ตกจ้าเลือกซื้อเลือกหาได้นะจ้า
เยี่ยมเลย
หาไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ ทำยังไงดี ไม่อย่างนั้น เราไปดูข้างหน้ากัน
ได้
ข้าทำไม่ได้
เดี๋ยวก่อน เป็นเสียงของเจียเย
นี่เจ้าฟังออกด้วยเหรอ
ชอบใจค่อยเอาไปไม่ชอบใจไม่ต้องหยิบนะจ๊ะ
ข้าว่าเจ้าเป็นห่วงตัวเจ้ากับสามีของเจ้าก่อนเถอะ หากมีอะไรผิดพลาด พวกเจ้าก็ต้องเป็นสามีภรรยากันในชาติหน้าแล้ว
เจียเย เจียเยท่านมาที่นี่ได้ยังไง
ข้าอยากมาเดินเล่นแถวนี้สุดท้ายเดินไปเดินมาก็หลงทางน่ะ
สะพานหลายแห่งในเมืองเหอหมานคล้ายกันมากปกติท่านไม่ไปไหนจะต้องหลงทางแน่
ผู้หญิง เมื่อครู่คือใครเหรอ
อ๋อ เมื่อครู่ข้าอยากถามทางสตรีนางนั้นบอกว่าบนถนนเสียงดังก็เลยพาข้ามาที่ตรอกข้ายังไม่ได้พูดอะไรผู้เจ้าก็มาถึงแล้ว
นางไม่ได้ทำอะไรท่านใช่ไหม
จะทำอะไรได้เหรอ
คือว่า
ข้าออกมานานมากแล้วเหนื่อยแล้วล่ะถ้ายังไงพวกเรากลับกันเถอะ
ได้สิ
ไปเถอะ
ตอนนั้นเผ่าของเจเยเปิดศึกกับเผ่าที่เป็นศัตรูเก่านางก็แต่งตัวแบบนี้สร้างขวัญกำลังใจ ข้ามองแค่แวบเดียว ก็ถูกดึงดูดทันที
อ๋อ <laughs> เรื่องนี้รสนิยมของท่านแม่ทัพไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> เช่นนั้นวันนี้มีเรื่องอะไรเหรอ
เพื่อผู้เจ้าสองคนยังไงเล่า
พวกเราเหรอ
หมอเหยียนเท่าแก่ซี พวกเจ้าสองคนมีบุญคุณใหญ่หลวงต่อพวกเรา เจียเยไม่มีอะไรตอบแทน ข้าเห็นว่าช่วงนี้พวกเจ้าสองคนมีใจให้กัน ดังนั้นข้าจึงตั้งใจภาวนากับสวรรค์ ขอบุพเพสันนิวาสให้พวกเจ้า
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคือว่าพวกเราสองคนคราวก่อนก็บอกท่านแล้วไม่ใช่เหรอไม่มีหวังหรอกไม่มีหวัง <laughs>
คำทำนายบอกว่าชีวิตนี้พวกเจ้ามีบุพเพต่อกัน แถมยังเป็นบุพเพสามครั้งอีกด้วย
อ๋อ
อะไรคือบุพเพสามครั้ง
เรื่องนี้ไม่ได้บอกชัดเจน แต่ว่าบุพเพครั้งแรกของพวกเจ้าก็คือบนน้ำ
นั่นก็เหอหมานของเราไม่ใช่เหรอ
ท่านพี่ในเมื่อเป็นเจตจำนงของเทพพวกเราก็ทำตามนั้นเถอะ จัดงานแต่งให้พวกเขาเถอะนะ
ไม่ได้ เออ ข้าหมายความว่า การแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่จะจัดส่งเดชไม่ได้ใช่หรือเปล่าฮะ
ก็จริงนะ พวกเขาต้องไปเมืองหลวงด้วยจะทันเหรอ
ไม่ทันหรอก
ต้องทันสิ พวกเราจัดงานแต่งงานลอยน้ำที่มีเอกลักษณ์ของเหอหมาน ขั้นตอนสุดท้ายของพิธีคือบ่าวสาวนั่งเรือออกจากเมืองแล่นรอบโค้งแม่น้ำหนึ่งรอบ วันรุ่งขึ้นเราจะคืนเข้าหอค่อยกลับเมือง แต่ว่าพวกเราเปลี่ยนได้ พอพิธีแต่งงานเสร็จให้เรือออกนอกเมืองไปเลย ไม่ต้องกลับมาแล้ว
จริงด้วยนะ พวกเขาจะได้ออกนอกเมืองไปเปลี่ยนรถม้าและใช้ทางบกไปเมืองหลวง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพวกเรา ไม่ถึงขั้นนั้นจริงๆนะ
ท่านพี่ที่เหอหมานไม่ได้จัดงานมงคลมานานแล้วนะ
นี่จะพูดอะไรหน่อยสิ
ได้เช่นนั้นข้าจะสั่งให้คนประกาศทั่วเมือง จัดงานมงคลใหญ่
นี่พูดอะไรหน่อยสิ
พอดีเลย ที่จริงข้าก็มีใจให้เจ้ามานานแล้ว ในเมื่อเป็นลิขิตสวรรค์เช่นนั้น ก็ทำตามลิขิตสวรรค์เถอะ
ฮะ เออ ท่าน เป็นอะไรไปอ่ะ ระวัง
พูดมา ใครส่งเจ้ามา พูดมา
เท่าแก่สิ ปล่อยคนกับเรือลำนั้นไป ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเหยียนหนานซิง
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเหยียนหนานซิง เจ้าปล่อยนางไป
ที่แท้เจ้าก็รู้ว่าข้าเป็นคนวางกับดัก
อะไรนะ ท่านพูดอะไรนะ ที่แท้เจ้าก็หลอกข้า
เร็วเข้า ไม่เช่นนั้นข้าจะตัดคอนาง เร็วเข้าสิ
iQIYI.